มา ฮ้อนเอาหลายย่างออกนอกบ้านเบิ่งกันนะ พาเลาะนอกบ้านก่อน พาเลาะนอกเฮือนบ่แม่นนอกบ้าน อันผู้ใดสื่อสารกับเทวดาได้ก็ ฝากบอกเทวดานำแน่ บอกให้ปล่อยฝนลงมาแน่ เนี่ย จังหวัดหนองบัวลำพูนี่ พ่อตายแล้ว ราษฎรเศร้าไร่เศร้าสวน บ่มีฟ้ามีฝนมาจักเทื่อ จมไปเรื่อยล่ะยายบัวก็ได้จมไปเรื่อย ว่างเด้เรา เกษียณมาแล้วเราว่างเราบ่มีแนวเฮ็ด แล้วก็จมตัวบัดนี้ จมสู่หมู่ฟัง สิพาไปจอบเบิ่งผู้เฒ่าบ้านตรงข้ามเด้อ จอบเบิ่งผู้เฒ่าก่อน มาจอบเบิ่งมาจอบเบิ่ง กินข้าวสวยไปบุนี่
แม่กินแล้วกินแล้วก็ออกมานี่
แม่นบ่กินข้าวสวยแล้วว่าซั่นกินกับหยังล่ะแม่
เอาแกงปิ้งปลาอันกระเดิดไว้
โอ้ไข่อยู่ ได้กินข้าวกับปิ้งปลาเดือดอยู่ ไข่อยู่ไข่อยู่ ย่างตากแดดให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะว่านเป็นจังได พูดน่ะผู้สาวมาแต่หน้าได้นี่ ผู้ใดขี่มอไซค์ผ่านก็สิทายเบิ่งเหมือนแหละเนาะ แห้งแล้งฝากบอกเทวดาได้เด้อปล่อยน้ำปล่อยทาลงมาแน่ ยายแรงติดต่อกันคักหลาย เบิ่ง
โอ้
เป็นจังไดล่ะแม่สำบายดีอยู่ติเจ้าโควิด
<laughs> สบายดีอยู่อึดแต่เงินแต่ว่าเว้าเรื่องเงินอยู่นี่ล่ะ
หมู่คุยเด้นี่หมู่คุย โควิดก็ลอยมาหากันยุ่งสิล่ะลอยมาเรื่อยลอยมาเรื่อย ฮ้อนแห้งแท้พี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปายเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ วันว่างวันว่างโอ้ยวันว่างของคนเกษียณ